หัวน้ำนะผม ก็จะดูหัวน้ำกันนะครับพี่น้อง ให้ดูหัวน้ำนะผมนี่ครับผม หัวน้ำนี่ยาว ยาวกว่าเหมือนจะยาวเท่าคนเลยครับพี่น้อง ย่อยครับผม ย่อยมาก ใหญ่กว่ารังที่ผมไปจับ ที่ได้ประมาณยี่สิบบวกครับผมใหญ่กว่าอีกนะครับหัวน้ำ น้ำดีเกินครับผมขยับถังมาอีก จิ้งที่ห้าครับผม โอ้ สุดยอดครับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ปามาตีผึ้งรังสูงครับผมรังใหญ่เบอร์เริ่มเลยครับผม ก็ตอนที่ขึ้นมาไม่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ชมมาด้วยครับผมเพราะว่าต้นมันรกและก็สูงครับผม มีต่อวันในพวกด้านจังงดนะผมกับพวกเกลือเต่ากิ้งโกครับผม ก็ค่อนข้างจะรกมากตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงรังแล้วครับพี่น้อง ก็บอกเลยว่ารังนี้ ยาวกว่ามอเตอร์ไซค์ได้อีกครับพี่น้อง ยาวเป็นวาผมนี่จากที่ผมอยู่นะผมยาวไปนู่นครับพี่น้อง หัวน้ำนะผม ก็จะดูหัวน้ำกันนะครับพี่น้อง ให้ดูหัวน้ำนะผมนี่ครับผม หัวน้ำนี่ยาว ยาวกว่าเหมือนจะยาวเท่าคนเลยครับพี่น้อง ย่อยครับผม ย่อยมาก ใหญ่กว่ารังที่ผมไปจับ ที่ได้ประมาณยี่สิบบวกครับผมใหญ่กว่าอีกนะครับหัวน้ำครับผม จะได้เยอะหรือน้อยเดี๋ยวมาดูนะครับผม รังนี้จัดจ้านเลยครับผม โอ้โหครับผม นี่ครับพี่น้องหัวน้ำยังปล่อยอีกนะผม หัวน้ำก็ยาวยาวเม็ดกว่าเลยครับผมย่อยครับเนาะ โอ้โห มาครับผมเดี๋ยวขอแต่งที่ตัดนะครับผม มาครับผม แต่งที่แล้วก็ ตัดนะครับผม คือต่อจังหวัดนะครับผม นี่ครับพี่น้องผึ้งครับผม ใหญ่เบอร์เริ่มเติมครับผม อย่างนี้มีนานาแถวแถวบ้านเคยตีครับผมสิบบวกครับผมแต่ละครั้งนะครับผม ก็ครั้งนี้ก็น่าจะ สิบบวกอีกนะครับผม โอ้โหน้ำครับพี่น้อง วู้ฮู้ มันสุดชัดครับผม ตลอดรังเลย โอ้ย หัวน้ำครับพี่น้อง ดูครับผม หัวน้ำสุดยอดครับผม ตัดเกสรออกก่อนนะท่านผู้ชม ลงไม่ถึงนะผมต้องทิ้งนะครับเกสร ลงมาแล้วกีตาร์ ว่ากีตาร์ เออ ตัดยางนิดนึงครับผมเพื่อที่จะตัดน้ำหวานได้ รังมัน มันรกครับผมต้องแต่งนะผม ทำยากมากเลยครับผม ไม่รู้ตังจะจุไหมครับผมตังโก้รังนี้ บอกเลยว่าใหญ่มากครับผมน้ำหวาน ตังผม ก็อาจจะหมดบิดนะผมรังนี้ มองจากด้านล่างนะผมผมคิดไว้ประมาณเจ็ดแปด ขวดนะผมเจ็ดแปดขวดองแล้วก็ผมก็กะไว้ประมาณสิบกิโลครับผมแต่ผมกะพลาดกับรังนี้ ก็สรุปว่า เกินนะท่านผู้ชม ก็น่าจะเป็นยี่สิบกิโลครับผม ยี่สิบกิโลแน่นอนครับผม แต่ว่าจะยี่สิบเท่าไหร่หรือจะสามสิบนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม ช้านานนะครับผมเพราะว่า นี่ครับผม ดูครับ ต้องมาโคล้งตังนะผมเพราะว่า ตัดไม่ได้ทำให้โคล้งตังนะผม ขาวชั่วเลยครับพี่น้องโอ้ ใหญ่โตครับผม มาไปนะมัน ลกตา แลกตายก้นเหมือนเราเป็ดวก ขึ้นมาตึ้งมาจะเป็ดแล้วป่ะนี้ อย่าอยู่ตายนะเพื่อเบียดจะเล่น ตัดน้ำหวานครับพี่น้อง โอ้มันใหญ่ครับผม ต้องตัดเป็นสองรอบนะผมเพราะว่ารอบเดียวตัดไม่หมดนะ มาเฉยก่อน หวานเป็นชิ้นเล็กๆนะผมแต่ชิ้นใหญ่นี่มันตัดลำบากมันไม่จุด้วย หนึ่งชิ้นครับพี่น้อง ขยับถังไปนิดนึงครับผม สองชิ้นครับผม น้ำล้วนๆครับผม สามชิ้นครับพี่น้องโอ้โห สามชิ้นก็ยันไปครึ่งถังแล้วครับพี่น้อง จ้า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  ชิ้นที่สี่ครับผม น้ำดีเกินครับผมขยับถังมาอีก ชิ้นที่ห้าครับผม โอ้ สุดยอด สี่จากชิ้นนะครับผม ชิ้นที่หกครับผม โอ้โหสุดยอดครับผมน้ำหวาน ยังตามมาตลอดรังครับผม ตัดรังด้วยครับพี่น้องเพราะว่ารังจะเอาไม่หมดนะครับ ไว้ปิด กว่าตังนะรังครับผมเพราะว่ากันตัวลงนะผม เอามาก่อน มาก่อนตัดน้ำหวานอีกสักนิดนึงครับผม ได้มาอีกหนึ่งขวดครับพี่น้องโอ้โห เต็มถังครับผม รังนี้เยอะครับผม ส่วนจะเหลือไว้ครับผมน้ำหวานก็ยังมีอีกนะผม น่าจะได้อีกสักขวดนะผม ตัดหมดแล้วกันนะผม ขี้เกียจขึ้นหลายรอบ กะว่าจะเหลือแต่ว่า โอ้เก็บหมดนะครับผม เพราะว่ามันขึ้นมายากครับผม ผมเลยขี้เกียจขึ้นมาแล้ว ทีแรกกะว่าจะเอาสองรอบนะผมแต่ว่า ไม่ดีกว่า รอบเดียวก็คุ้มแล้ว น้ำนะผม น้ำเยอะน้ำดี ต้องสุดยอดครับผม แบบนี้แหละที่ต้องหาอยู่ ทีนี้เราก็ มาเอารังนะผมปิด ตัวหอน ที่จะปิด กันไม่ให้ผึ้งลงที่ น้ำหวาน ผึ้งมันก็เริ่ม เก๋สักนิดแล้วนะครับพอลงหลายวันแล้ว ลองเลือกแผ่นที่สวยๆก่อน อืม แน่ครับผม โอ้จะไหวไหมเนี่ยครับผมสามสิบบวก สามสิบกิโลน่าจะได้ครับผมผมต้องหาที่ สำหรับการ ว่าอย่างตึงเลยไหมตายคน มัน ไม่รอได้กินเลย ไม่ได้ตาตัวเดียว กบก็ฝันตัวเราลงไปแล้ว ไอ้พึ่งมันก็เริ่มไม่เกาะแล้วครับ ไม่รอตะกี้เลยเว้ย ไม่จะได้เตาเดี๋ยวจะไปโย ฮะ ไอ้ย้อนมันตึงแต่ก้นยุ่งไม่ได้เตา ขึ้นไปยุ่งดีดิ ขึ้นตาไม่ได้เตาจริง โอ้ยตีมัน ดึงเชือกนะผมเพราะเชือกมัน ผมดูแล้วผมไม่ไหวครับผมเดี๋ยวรอ ย่อนก่อนนะผมย่อนนะผม ต้องให้ทีมงานช่วยดึงนะผมไม่ไหวนะผม อ๋อก่อยๆไม่ต้องเก็บไปดีด ไปมาเรื่อย หย่อนครับพี่น้องเดี๋ยวไปเจอด้านล่างนะผม โอเคครับผมก็เสร็จสิ้นภารกิจอีกหนึ่งรังนะผมที่ได้น้ำหวานเต็มถังนะครับท่านผู้ชมครับผมย้ำว่า ก็น่าจะประมาณยี่สิบกิโลบวกอีกแล้วครับพี่น้องรังนี้ มันยาวมากครับผมนี่จากที่ผมนั่งไปนู่นก็ประมาณสองเมตรนะผมยาวประมาณสองเมตรเลยครับหัวน้ำเลยนะผม นี่ใต้รังอยู่ที่ผมนะผมใต้รังอยู่นี่ เห็นไหมครับผมยาวไปนู่นนะผมนู่นที่รังเกาะอยู่นู่นครับผม สองเมตรรังนี้ย่อยครับผม ใหญ่มากๆครับผมแล้วก็น้ำหวานก็ ยี่สิบกิโลก็ถือว่า เหมาะสมกับรังของเขาแล้วนะผม นี่ครับผม โอเคครับผมลงไปอัปเดตผลงานให้ดูกันที่ข้างล่างนะครับท่านผู้ชม โอเคครับพี่น้องครับผมตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับท่านผู้ชมครับผม ก็รังนี้ก็ น่าจะเยอะสุดแล้วครับตอนนี้ครับผม นี่ครับผมตัดรังมาด้วยครับผมเพราะว่ามันสูงผมขี้เกียจขึ้นสองรอบครับผมรกตั้งรกตั้งสูงครับสูงมากครับผม ก็ตอนได้มาสี่แผ่นนะผมก็มีเละบ้างแล้วผมเพราะว่ามันจะปลายลงมากว่าจะมาถึงนี่ไกลครับผมส่วนน้ำหวานครับผมนี่ครับผมถังนี่ครับผม ถังนี่สูง สูงประมาณคืบหนึ่งกับนิ้วชี้ครับผมก็สูงมาก ก็นี่ครับผมก้อนหัวน้ำสวยๆเลยครับพี่น้อง ยังไม่ปิดตายังไม่เต็มที่ถ้าเป็นเดือนหน้านี่ผมว่าเต็มถังนี่แน่นอนครับผม เต็มถังนี่ก็ น่าจะประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหกขวดนะผม นี่ครับผม ยกไม่ขึ้นนะครับโอ้โห หนักครับผม เกือบเกือบเตรียมหัวเข่านะท่านผู้ชมครับผมถังนะครับความสูงนะผมน้ำหนักก็ ราวๆยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองกิโลนะครับท่านผู้ชมครับผม ถือว่าเยอะนะครับรังนี้ครับได้เยอะที่สุดแล้วครับผม นี่ครับผมปลานคนเจือครับผม เบาแก๊สของเราครับผมหลายๆท่านก็คงจะรู้จักนะครับผมกับสีนวลครับผม
ไอ้ยา กวนกวนตีนเหมือนเดิมนะครับนะ
เออ นี่ครับผมน่าจะได้หลายขวดครับพี่น้อง น่าเสียดายครับผมไม่ได้ไปตอนใส่ขวดให้พี่น้องได้ดูครับผมเพราะว่าขวดไม่มีหมดครับตอนนี้ครับผมต้องใส่กระปุกเอาไว้ก่อนนะผมไว้กันอีกทีครับผม ก็ปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับท่านผู้ชมผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะผม หากท่านใดสนใจน้ำผึ้งหรือว่าเกสรหรือว่าตัวอ่อนผึ้งก็สามารถเข้ามาสั่งซื้อได้ที่เพจพรานไลนะผม แล้วก็ฝากติดตามเพจพรานไลด้วยนะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ